เรื่องย่อละคร ปีกหงส์ ทินภัทรชายหนุ่มผู้เงียบขรึมเสียใจเมื่อมะปรางสาวคนรักต้องไปแต่งงานกับแม็กหนุ่มเจ้าหนี้ตนเองจึงหนีช้ำไปอยู่ต่างประเทศแต่สุดท้ายเขาก็ต้องกลับมาบ้านที่ลำปางเพื่อร่วมงานศพอรนุชน้องสาวสุดที่รักเพียงคนเดียวของเขาทินภัทรเสียใจมากเมื่อรู้ว่าน้องสาวฆ่าตัวตายหลังจากหมั้นกับศิโรจน์ได้ไม่นานและคนสุดท้ายที่หญิงสาวไปพบก็คือคู่หมั้นหนุ่มของเธอแต่เมื่อเขาถามศิโรจน์ถึงวันที่เกิดเรื่องกลับไม่ได้คำตอบอะไร ด้านเทวีแม่ของศิโรจน์บังคับให้ลูกชายไปงานเผาศพอรนุชเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจก่อนที่จะย้ายไปอยู่กรุงเทพพร้อมทั้งหาทางจับรินินม่ายสาวมหาเศรษฐีที่ศิโรจน์หลงหัวปับหัวปั๊ม ลินินเด็กกำพร้าขาดความรักและอยู่อย่างทุกข์ตรมเธอจึงใช้ความสวยพาไปสู่จุดหมายลินินแต่งงาน2 ครั้งกับเศรษฐีแต่สามีทั้งคู่เสียชีวิตในวันแต่งงานเธอจึงไม่เคยเข้าหอกับใครแต่ได้ครอบครองทรัพย์สินของสามีจนร่ำรวยเป็นม่ายสาวที่เนื้อหอมที่สุด ลินินหว่านเสน่ห์ใส่ผู้ชายทุกคนที่มาสนใจ เพราะเธอชอบให้มีคนมารักมากๆทดแทนความรักจากครอบครัวที่ไม่เคยมีทินภัทรสืบรู้ว่าศิโรจน์มาติดพันรินินเลยบอกเลิกอรนุชจนน้องสาวของเขาฆ่าตัวตายและละม่อมแม่ของเขาต้องกลายเป็นอัมพาตทำให้เขาแค้นลินินมาก ทินภัทรเอาตัวมาใกล้ชิดลินินแต่ไม่หลงเสน่ห์เธอทำให้ลินินท้าทายอยากเอาชนะและถลำใจรักเขาโดยไม่รู้ตัวด้านชายหนุ่มเองเขาก็รู้สึกหวั่นไหวไปกับลินินแต่ต้องพยายามหักห้ามจิตใจเขาไว้ เมื่อความแค้นมาถึงจุดพีคทินภัทรก็พารินินมาไว้ที่กระท่อมกลางป่าเขากลายเป็นคนป่าเถื่อนทารุณเธอทั้งทางร่างกายและจิตใจลินินพยายามถามถึงสาเหตุแต่ทินภัทรก็ไม่ยอมบอกต่อมาลินินเริ่มอาเจียนและเวียนศีรษะทำให้รู้ว่าเธอกำลังตั้งท้องชีวิตของทินภัทรและรินินจะเดินต่อไปทางไหนความรักแท้ที่มีให้ต่อกันแต่ถูกเก็บซ่อนเอาไว้ในใจจะทำให้พวกเขาปรับความเข้าใจกันได้หรือไม่ติดตามชมปีกหงส์ได้ทุกวันพุธพฤหัส เวลา 20:20 น.เริ่มตอนแรกวันพฤหัสบดีที่ 28 พฤษภาคมนี้